โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่5นะคะของสัปดาห์นี้ในหน่วยเรื่อง วันสำคัญของไทยนะคะวันสำคัญของไทยนะวันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะคะวันสงกรานต์ก็ซึ่งตรงกับวันที่1เมษายนของทุกปีนะคะกิจกรรมก็คือการทำบุญตักบาตรนะอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ขอพรจากผู้ใหญ่นะคะแล้วก็จะมีวันสำคัญในวันปีใหม่ไทยนะคะอันนี้คือวันสำคัญในวันขึ้นปีใหม่นะซึ่งตรงกับวันที่1ของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ ดูซิว่าวันขึ้นปีใหม่เนี่ยเด็กๆทำอะไรบ้างแรกเลยก็คือการไปทำบุญตักบาตรนะ อันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เพื่อเป็นสิริมงคล ของคนไทยแล้วก็ของเรานะคะแล้วก็การไปส่งน้ำพระนะเมื่อถึงเทศกาลในวันขึ้นปีใหม่นะเราก็ไปทำไมคะไปส่งน้ำพระนะคะต่อไป ก็มีการทำไมคะไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะเวลาไปวัดเราก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะเราก็จะได้เจอสิ่งที่ทำไมคะที่ดีๆนะคะต่อไป นอกจากไปฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเราก็ทำไมคะ เอาของไปให้ญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือแล้วก็ขอพรจากผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็จะให้นะคะคำอวยพรแก่เรานะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะต่อไปนะ อันนี้ก็คือไปรดน้ำผู้ใหญ่ขอพรจากผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็จะทำไมคะให้พรเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้เป็นการทำบุญนะ อันนี้ก็ต่อไปก็จะมีกิจกรรมนะคะในวันปีใหม่นะคะเขาอาจจะมีการประกวดการวาดรูประบายสีนะคะเด็กๆก็ได้ไปสนุกสนานไปสังสรรค์นะคะแล้วก็ไปประกวดนะเพื่อบางที่เขามีการทำไมคะคัดเลือกประกวดนะการวาดรูประบายสีนะคะแล้วก็มีการแข่งขันในการทำไมคะวาดภาพนะคะถ้าคนไหนที่ชอบเกี่ยวกับการวาดภาพเราก็ทำไมคะไปประกวดกับเขานะคะเห็นไหม แล้วก็มีทำไมคะ มีจัดงานเลี้ยงอย่างสนุกสนาน เด็กๆทำไมคะ ร่วมกันสนุกสนาน เตรียมอาหารที่จะมารับประทานร่วมกันนะคะ เพื่อความสุขสนุกสนาน แล้วก็มีการจับของฝันแลกเปลี่ยนของฝันกันนะคะ เด็กๆก็จะชอบแล้วก็มีความสุขมากในวันขึ้นปีใหม่นะคะ แล้วอาจจะมีการละเล่นต่างๆนะคะ หรือการแสดงบนเวทีต่างๆ ถ้าเด็กๆคนไหนที่มีความสามารถก็ทำไมคะ จัดการแสดง จัดการละเล่นนะ บนเวทีนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นการละเล่นแบบพื้นเมืองนะคะ แต่ละที่หรือแต่ละท้องที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้คุณครูมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวการบ้านนะคะ วันนี้ให้เด็กๆทำไมคะ ปฏิบัติตนอย่างไรในวันสำคัญนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะอันนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวัน 15 ค่ำเดือน 3 วันวิสาขบูชา ตรงกับวัน 15 ค่ำเดือน 6 แล้วก็วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวัน 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ และนี้นะคะ ให้เด็กๆทำไมคะ ระบายสีตามหลักพุทธศาสนาของเรานะคะ วันนี้คุณครูก็มี การบ้านหรือใบงานแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยเจอการบ้านภาษาอังกฤษกับ teacher นะคะ
Okay, for today, it's surroundings around us. Open your book on 24 and 25. Here we will going to write down the numbers 1, 2, and 3 to arrange the event in sequence, meaning to say which action comes first. Let's do this first row. Number 1, the boy is writing the letter. Write number 1. Number 2, the boy put it in the post. Number 2. Then number 3, the postman delivered the mail to the friend. Number 3. Then here, you must look and study the picture carefully and write down 1, 2, or 3. And the last one, the same thing. Which action do you think comes first? Write number 1. Which one comes next? Write number 2. And which action comes last? Write number 3.
Now we will move to the next page. Page 25, color the picture of items as many as the specified number. You can see the number on the side. You are going to color the picture according to the given number. For example, 0. Do we need to color anything? No, no, no. 0 means nothing. 1, meaning to say, color only one mushroom. 2, color only 2 flowers. And 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's our homework for today. Do not forget to like, subscribe, and follow the page. Time to say goodbye. Bye-bye.